ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องเกม Marvel Champion the Card Game อันนี้เป็นตัว Expansion ชื่อว่า The Life of l e s c a l นะครับเป็นตัวเสริมครับตัวนี้ก็จะมีตัวไลา์มาเพิ่ม5ตัว Cost Bone, Absorbing Man, Taskmaster แล้วก็ Anim Solar l e s c a l นมีการ์ดเพิ่มพมาอีก265ร้อหใบแล้วก็มีตัวแชมเปียนใหม่2ตัวฮอก์ไก e กับสไปเดอร์วูมเนเดี๋ยวเราลองมาแกะ ัวกล่องก็แบบเดียวกับกล่องมาเวนแชมเปนกล่องหลักะข้างหลังไม่มีอะไรมีเป็นสมุดคู่มือนะครับ กระตูนเนี่ยอันนี้มันเป็นเหมือน,นเราเรื่องซีนารีโอนะอันนี้เป็นคอสโบนอันนี้แอฟซอรบิงแมนทัสมาสเตอร์โซล่าแล้วก็เลสเกลก็มีแบบสตาร์เตอร์เด็ก Standard. ของสไปเดอร์แมนสไปเดอร์วูแมนกับฮองไอจะจะเป็นกระดาษแข็งปเปล่าข้างในนี้ก็จะมีมาให้4แพ็คครับแพ็คมีฮองไอสไปเดอร์ว e ูแมนอันก็เป็น ไฮด้าฮันเตอร์กับคอสบอม่เลสเก่าอะกล่องกล่องไม่มีอะไรเป็นการ์ดก็เดี๋ยวเรามาลองแกะสองการก์ดกันดีกว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มจากของไอ้์มก่อน ัได้ของห้องไอมีห้องไออัลติโกเป็นชิ้นบาตันห้องไอโบห้องไอคิวเวอร์มักกิงเบิร์ดโซนิกแอโร่เอฟโฟสีแอโร่อิเล็กทริกแอโร่เคเบิลแอโร่ไวเเบนียมแอโร่ Man Man. เอ็กเพรสแมก็อันนี้อันนี้เป็นการประจำตัวของะครนะต่อไปเป็นเด็กของฮอกอายที่เขาแนะนำมาดีเดอร์ชิพมีฮอกอายเค i บิช OP แบ็ไนท์โกลตยูเอสเจน กายไซเคิลสามใบทีมเชนนิงเลดี้ฟอร์แอคชั่นรีดฟอร์มเดอะฟอนด์เดอะพาวเวอร์ออฟลีดเดอร์ชิพวอร์มเมชินเอเวนเจอร์ทาวเวอร์เอิร์ธแมทตี้ฮีโร่อินเทอร์จีสตังค์จีเนียร์เคมีโน่พาร์ทครอสไฟอันนี้ นี่ก็เป็นตัวเนมิซิตของฮอกอายนะครับคอร์ไฟล์ไซส์คีเวนมาฟอร์เดสคอร์ไฟล์เลเฟ่นสไนเปอร์ช็อตต่อไปสไปเดอร์วูแมน ไฟเดวูแมนร่างเอออเทอร์อีโก้เป็นเจสสิก้าดูกับตันมาเวลฟิตเนสไฟเนสเจสสิก้าดูอพาร์ตเมนต์เวนอมบาร์ฟิโลโมนคอมตามีนันคอมมูนิตี้ มันเป็นกรารประจำตัวของสไปเดอร์ m a n 1แบห้ใบต่อไปเป็นเด็กที่เขาให้มานะครับเป็นชุดเป็นเด็กของอาเ h ชั a นนะสไปเดอร์เกิลเห็หคอมแบตเทนนิ่งทีมเฟติเอดวานพิชชิ มีสไปเดอร์แนให้ด้วยครัจัสติกเกรดเอเรีย่อันนี้น่าจะเป็นคู่ปรับของสไปเดอร์วูแแล้วเด e ไ i p e เปอรไมด้เลกูล่า ไปเรามากแก้ไฮด้าฮันเตอร์กันดีกว่าไฮด้าฮันเตอร์ เป็นตัวไลายหลักนะทั Size screen capture นสะ์มัตเตอร์ซอรทันส์มัตเตอร์ชือโปโตโกรฟิกรีเฟ็กไซส์กินแคปเจอร์บายไฮดาอสีใบอะทันส์มัตเตอร์เทันนิ้งแคมโซล่า ดอไอส์แลนด์ออฟด็อกเตอร์โซล่าเมนสกีน่ะแม่ด็อกเตอร์อัลติเมทไบโอเซเว่นสี่ใบตัวมินเนียนมันนะโซล่าวูเท็ดเบอร์เซฟดีเฟนซีโปรแกรมม้นตเพนอินฮิบิเตอร์ไมเลย เทคโนโลยีอันธันเมนไฮดานี่เป็นไซเควลสไฮดาเพลซ์เซนเทสซับเจ็กโซล่าเอ็กเพอร์เลียนมันเป็นตัวร้ายมากัอนอันนี้ก็เหมือนเหมือนเป็นกลองของเล็กอื่นนะครับเราต้องหาดูในนี้มาถึงเลกสเกา เมนเก e ดไลท์ออฟเลสเกลเนี่นิวเวอร์ไฮด้าสติลเปอร์ไฮด้าอีกโซโซเดอันนี้ก็น่าจะต่ออันนี้อันนี้น่าเป็นอันแรกมาเปิดเลสเกลเลยครัน อันกำนีน้ำมาสเตอร์สตาติชิเดลส์เฮาพิซนคัมไซเคิร์สไดาเรยฟนเมนมาสเกีร์ออฟไฮดาเฟรมโซเย ไฮด้าเจ็ตชูเปอร์เฮลไฮด้าคอมแบตไนท์ไฮด้าไซด์ดีมมบอร์อนมันเตอร์มีลูกกระจกไซเคิลนีไฮด้าพาโทจัตติอลสแกนเนอร์อิมเมอร์เจนซี่เทเลพอร์ตเลเซอร์คนนอนอันนี้เป็น กรเบสิกมีแค่ด้คำเป็คำเป็นมีสองด้านเบสิกในคู่ีอัพเกรด พวกนี้มีสองด้านนะเป็นการอัปเกรดอินพุตช็อตอัปเกรดในแพ k อัปเกรดดีเฟนอัปเก,ดเปเกดดเรดแการลิวิธีอัปเก,ดกร,ร,รเกดสุล่าฮาร o อริอมการก็จไดร้์แฟร Ну. Папай, อสบน่ะเมซีมเอ็แทกออนมันอเทน่า The Infinity Stone The Gateway The Gateway คอสบลแมชินกันคอสบลอาร์เมอร์ไฮด้าบอมเบอร์ฟูลออโต้ SS Neo Red The Amolli สายสกีนโพสตบอลแอสเซารคอนเนตสตาร์เลเซอร์ไลฟ์ฟลเอนิจีชิลพาวเวอร์กันเล็ดเอซโซสูตนี่ของฟอสบอนต่อไปแอสเซอรบิงแมนเมซินนอนชชว์พาร์ท เต็นฟอร์เรดสโนวี่มูไซค์พกี้ออฟฟอปอบแบนดอนฟัสิลิตี้บาร์แนเชนสโตลแทติกสวิงกิ้งสโตนสติลคิกพิชชิงทอนไอซิคิปไซส์เกมอเวอรัน ซูเปอร์แอปซอบบิ้งพาวเวอร์ทัสมัตเตอร์เมซีมฮันติงดาวฮีโร่มุนไนชังชีไวท์เทกเกอร์เอ้ตัวนี้เป็นตัวร้ายเลยเหรอไวท์เทกเกอร์อีเลตตา เราได้ฮันเตอร์นีครับเล็กปรากันคับนัเกิร์ทนนิสทำหมดแล้วมีให้มาเท่านี้นะครับ่องนี้ก็มีแต่การ์ดที่แถมมานะครับนอรงนั้นไม่มีโทเค็นหรือว่าอะไรอื่นให้หมาอีกครบขอบคุณที่ติดตามชมนะครับครับสวัสดีครับ